น้องก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ก็ทางคณะกรรมการน้ำประปาบ้านหนองฮีหมู่ที่สิบสามครับก็ได้มา อ่าซื้อถังครับพี่น้องถังแบบนี้บ่มีขายนะครับพี่น้องครับต้องมาสั่งเพิ่นครับแต่ว่าโกบอลเฮาจัดให้ได้ครับ นี่สาขากาฬสินธุ์ครับ อ่ามื้อนี้ครับพี่น้องสมบัติชัดจุกเฟรมพาพ่อแม่พี่น้องมานะครับ ทำระบบน้ำประปาครับ ถังนี้ในราคา เก้าพัน กว่านะครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับได้ซื้อได้ แปดพัน นะครับ แปดพัน อ่า เจ็ดร้อยกว่าบาทครับ ถังรุ่นนี้นะครับเป็นถังมาตรฐานครับพี่น้องระบบประปาเลยครับ หลังจากที่เขามาสั่งไว้นะครับในระยะห่วงเวลาสิบห้าวันนะครับนี่พอดีถังมาก่อนสิบห้ามืออยู่ครับพี่น้อง ได้เร็วอยู่นะครับ เฮาก็สินำไปติดตั้งครับ เดี๋ยวครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้การติดตั้งครับสิเป็นไปจังไดครับเดี๋ยว พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งครับ ประปาครับถังแตกครับพี่น้องถังมันนะครับ หลังจากที่ใช้งานมานานก็เกิด เกิดเหล่าเกิดแตกก็มีครับพี่น้อง เบิดอายุแล้วครับเฮากับเปลี่ยนใหม่ครับ ไปเบิ่งการเอาขึ้นเลยครับพี่น้องว่าสิขึ้นลักษณะใดครับ ครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับมุมสูงของบ้านฮ่องฮีหมู่ที่สิบสาม สิบสี่ครับ หนองกว้างๆคือหนองน้ำสร้างครับ เดี๋ยวนี้ทั้ง อ่ามือกล้องครับพี่น้องขึ้นมาถ่ายทำอยู่ที่ อ่าหอประปาเลยนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง บ้านฮ่องฮี อย่างสวยครับ มุมสูงครับ ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ตามมาชมวิวบรรยากาศบนมุมสูงกันครับ ครับการ เปลี่ยนถัง หอน้ำประปาครับ ที่มันแตกนะครับเกิดจากเหล็กสุดนะครับพี่น้องเหล็กร่องพื้นสุด ร่องพื้นของงานก้นถังครับ เฮ็ดให้ถังแตกครับพี่น้องกับอีกอย่างหนึ่งคือมันใส่งานมาโดดครับอันนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่ครับ ถัง หนึ่งใบนะครับพี่น้อง ราคาเกือบหมื่นนะครับเก้าพันกว่าครับ นี่คือ อ่าเขาก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องใส่อุปกรณ์ใส่หยังไปหลายอย่างครับ ก็เรียบร้อยดีพี่น้องขึ้นน้ำแล้วน้ำก็อยู่ดีแล้วครับปกติแล้ว อ่าให้มีน้ำใส่น้ำสอยกันครับอุปโภคบริโภคเป็นเรื่องสำคัญพี่น้อง ไฟฟ้าน้ำประปาครับ ครับก็ขอขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ